ฝันเห็นเต่าทองว่ายน้ำในแสงพระจันทร์ ฝันแบบนี้ห้ามเพิกเฉย เต่าทองในน้ำแสงจันทร์ สื่อถึงความมั่นคงและการเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม ความรักและการงานกำลังจะมีจังหวะดี โชคลาภกำลังเดินทางมาอย่างช้าๆ แต่มั่นคง ตามตำราโบราณ เต่าคือสัตว์มงคล เสริมพลังความอดทนและความสำเร็จ ฝันนี้ยิ่งเห็นแสงจันทร์ก็ยิ่งเสริมโชคเรื่องความสัมพันธ์และการเงินอย่างชัดเจน ช่วงนี้หากมีโครงการใหม่ควรเริ่มต้น จะพบโอกาสดีไม่คาดฝัน เลขนำโชคจากฝันนี้คือ สองหก เพราะ สอง คือความสมดุล ส่วน หก คือโชคลาภทางการเงิน หมอดูดังแนะนำเลข หกสอง กลับตัวเลขเพื่อเพิ่มพลัง เสริมดวงเสี่ยงดวง เพิ่มอีก ทั้งเลขวิ่ง สาม เสริมโชคด้านความรักและสุขภาพ ใช้เลขนี้ในหวยรัฐบาลหรือหวยหุ้นใน สาม วันข้างหน้าเพื่อผลดีที่สุด และเสริมดวงด้วยการจุดธูปบูชาในวันจันทร์ช่วงหัวค่ำ หลังดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ฝันของคุณ แชร์ผลที่ได้ให้เราฟัง และติดตามตอนหน้าที่จะทำนายฝันเห็น งูขดพันมือ ว่าจะถูกหวยเลขไหน ขอให้โชคดีมีชัยตลอดปี